โคมัสสุครับมีมาสองคันนะมีโคมัสสุ พี ซี สิบห้านะครับคันนี้ พี ซี สิบห้า แท็กยาง โหสภาพกริบมาก นะครับเดี๋ยวหุ้มเบาะอีกหน่อยก็คือ สวยเลย body สวยนะครับนี่ พี ซี สิบห้าให้ดูเครื่องหน่อยดีกว่ายังไม่ได้ล้างเลยมีแค่ฝุ่นอย่างเดียว นะครับเนี่ยถ้าล้างหน่อยก็แจ่มเลยเนี่ยโอ้โหปั๊มนี่ แห้งแบบมีแต่ฝุ่นไม่มีคราบน้ำมันเลยไม่เยิ้มเลยคันนี้ พี ซี สิบห้านะครับคันนี้สภาพดีแล้วก็มีโคมัสสุครับนี่ พี ซี อันนี้ พี ซี สิบนะ พี ซี สิบโอ้โห มีแต่แค่ฝุ่นครับเนี่ยไม่มีคราบน้ำมันเลย กิ๊กเลยครับเนี่ยคันนี้คันนี้กิ๊กเลย โอเคครับสาวกโคมัสสุมาแล้วนะครับตอนนี้ที่ร้านมีอยู่ประมาณ สามสี่ คันนะเพิ่งมาเลยคันนี้จะเป็น พี ซี สิบห้า ข้างหลังนะถ้าเห็นจะเป็น พี ซี สิบนะครับแท็กเหล็ก นะครับคันนี้เป็น พี ซี สิบห้าขีดสองนะครับแท็กยางนะครับ เนี่ยโหสีเดิมนี่คือเป็นสีฟีดสีสีที่ fade มาจากการโดนแดดที่ญี่ปุ่นนะครับเนี่ยนี่สีเดิมเลยไม่มีร้าวนะครับ ช่วงล่างสีเดิมสวย เดี๋ยวให้ดูเครื่องก่อนดีกว่าให้ดูเครื่องก่อนดีกว่าคันนี้นะครับให้ดูเนี่ย ตาโคมัสสุสีเดิมนะครับเนี่ยสีเดิม ให้ดูก่อนนี่ฝากระโปรงหลังสวยมาก คันนี้สวย ใครหารถคลาสสิกสีเดิมๆนี้คันนี้เลย พี ซี สิบห้าขีดสอง ในเครื่องสามสูบโคมัสสุครับนะยังไม่ได้ล้างนะมีแต่แค่ฝุ่นไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มเลยนะครับเนี่ยถ้าล้างนี่เครื่องแจ่มแน่นอนดูปั๊มก่อนเนี่ยโหปั๊มแห้งแก๊กเลย มีแค่ฝุ่นเองนะ โอเคเดี๋ยวผมลองขับให้ดู โคมัสสุ พี ซี สิบห้าขีดสองนะคันนี้ขนาดประมาณ สองตันหก สองตันเจ็ดนะคันนี้นะครับสองตันหก สองตันเจ็ดนะครับ บูมเขาก็ค่อนข้างอาร์มบูมเขาก็ค่อนข้างยาวนะครับคันนี้ ค่อนข้างยาวอยู่ละโหสตาร์ทติดง่ายมากเลยคันนี้เครื่องเดินนิ่งเลยนะครับ เนี่ย เขาจะสามารถสวิงคอซ้ายขวาได้นะครับ รถขุดเล็กจากญี่ปุ่นเนี่ย บางทีเราไปใช้งานในร่องในสวนเนี่ยนะครับเนี่ยใช้งานเนี้ยเราก็ไม่ต้องตั้งลำใหม่นะครับมันก็จะเป็น option ที่ ทำให้เราทำงานสะดวกขึ้นนะครับทำงานสะดวกขึ้นนะครับ ใบมีดยกตัวแรงเดี๋ยวมาดูความไวกันหน่อยนะครับ มาดูความไวกันหน่อยดีกว่า โคมัสสุเรื่องความแรงไม่ต้องกลัวนะ นะครับเรื่องความแรงไม่ต้องกลัว นะครับ แล้ว boom arm ก็ค่อนข้างยาวนะคันนี้นะครับ boom arm เขาค่อนข้างยาวเลยนะ ไปยกเสาเข็มอะไรสบายครับนะ นะครับ ไปยกเสาเข็มสบายเลย บูสลักค่อนข้างแน่นนะเนี่ยบูสลักเดิมๆจากญี่ปุ่นเลยโอ้โหยังถือว่าประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อยู่เลยนะ เก็บนิดหน่อยก็แจ่มแล้วนะครับ ขับง่ายครับรถโคมัสสุนะครับ ขับง่ายนะครับ ไปตามมือนะครับ control นี้ขับง่ายเลย ใครอยากได้รถทนทนใช้งานง่ายๆโคมัสสุนะครับใครกังวลเรื่องอะไรมาโคมัสสุเลยนะครับ อะไรหาง่ายอยู่แล้วนะครับ โฟกลิฟโคมัสสุก็มีนะ รถโคมัสสุอยากได้เล็กกว่านี้ก็มีนะครับ อันนี้ก็คือเดิมๆเขา นะครับเดิมๆเดี๋ยวดูตัวเดินหน่อยดีกว่านะครับดูตัวเดินหน่อยดีกว่า นะครับ ได้เป็นแท็กยางครับนะครับได้เป็นแท็กยางนะครับตัวเดินเดินนิ่มดี นะครับ บิดตัวแรงมากนะครับ เรื่องความแรงนี่ไม่ต้องกลัวอยู่แล้วนะโคมัสสุเนี่ยนะครับ เรื่องความแรงนี่ไม่ต้องกลัวเลย นะครับ ยกลอยนี่คือแบบ ตัวเดินเดินนิ่งเลย นะครับ รถดีครับรถดี โหแรงมากนี่คือปล่อย ปล่อยก็คือไปตามมือครับ ไปตามมือเลย สวิงก็ไวครับ โคมัสสุเนี่ยคือ รถเขาแข็งนะ สวิงไว นะครับหยุด เนี่ย เอลดีนะครับ รถสภาพเดิมๆดูง่ายครับ ให้ดูเครื่องหน่อยดีกว่านะครับให้ดูเครื่องหน่อย นะครับให้ดูเครื่องนิดนึง ให้ดูเครื่องหน่อยดีกว่า นะครับ ไม่ไอไม่ควันเลย เครื่องเดินนิ่งดีครับเนี่ยลมก็ออกดี นะครับ โอเคนะ มีสายยางกรอบนิดนึงเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเครื่องเดินนิ่งดีครับคันนี้ โอเค นะครับดูที่ปั๊มดีกว่า ปั๊มแห้งๆเลย ฝากไปด้วยครับคันนี้ นะครับฝากไปด้วย สองแสนเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนเก้าพัน บาทนะครับได้รถสภาพเดิมๆอย่างนี้ นะสภาพเดิมๆสีเดิมๆสวย นะฝากไปด้วย โอ้ถ้าเก็บงานอีกหน่อยแจ่มเลยนะโอเคฝากด้วยครับขอบคุณครับ